สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใบบัวก็จะมาสอนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าใบบัวจะพูดภาษาไทยนะ อันนี้ก็คือขวดแอลกอฮอล์ที่ไว้ทำเป็นไม้นะคะ เพราะว่ามันติดอยู่กับไอ้นี่ มันคือที่ต่อหูฟังนะคะ โอเค ก็เลยต้องเอาอันนี้มากันนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเป็นอะไรเนาะ เผื่อติดอะไร โอเคค่ะ ขยับมานิดนึง มันไม่โดนปากแน่ ปึ๊บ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  เริ่มมาก็เกี่ยวปัญหากับไมค์แล้วอะ เอาไมค์ไปไหน อันนี้ก็อาจจะมีอะไรแทงออกมานะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ขยับลงมาหน่อยนะ คนจะได้เห็นใบบัวนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเรียงก่อนอุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่ง เดี๋ยวอันที่พูดแล้วจะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะคะแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ น่ากินมาก อันที่สองก็คือเฟรนช์ฟราย คือวันนี้นะคะก็มีทั้งน้ำอาหารแล้วก็ขนมเลยนะคะ อาจจะไม่มีขนมก็ได้ แล้วก็มีการเต้นพูดท่าทาง อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ก็คือการร้องเพลงนะคะ การร้องเพลง อันนี้ก็คือการเต้นระบำนะคะ บุมบุมบุม อันนี้ก็คือการเดินนะคะ อันนี้คือการวิ่งนะคะ อันนี้ใบบัวขอข้ามไปเร็วๆเลยเนาะ อันนี้ก็คือเค้กนะคะ กินได้เลย อันนี้ก็คือการทำอาหารนะคะ อันนี้ก็คือเขียนนะคะ คือมันจะเป็น ศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าใบบัวขอพูดไทยนะคะ โอเค เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าใบบัวขอพูดไทย เพราะว่าบัวพูดอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะคะ อันนี้ก็คือน้ำนะคะ ก็เหมือนว่า ใบบัวไม่รู้นะคะว่าเป็นน้ำอะไร แต่ใบบัวไม่รู้นะทุกคนว่าเป็นน้ำอะไรนะคะ ใบบัว กราบขอโทษด้วยนะคะ งั้นใบบัวขอเดาว่ามันน่าจะเป็นน้ำของ มันน่าจะเป็นน้ำของเต้าหู้ ไม่ใช่ มันคือน้ำของเต้าหู้ มันคือน้ำอะไรอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะบัวขอคิดก่อน คืออันนี้ใบบัวก็ไม่รู้ คืออันนี้ใบบัวไม่รู้นะคะ งั้นใบบัวขอเดาว่าเป็นน้ำเต้าหู้แล้วกันนะ ถ้าใครรู้ว่าน้ำ อันนี้นะคะ ถ้าใครรู้ว่าน้ำอันนี้คืออะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำมะนาวแบบขวดใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็เดาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใบบัวไม่รู้ อันนี้ก็เป็นน้ำ อะไรอีก อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำข่านะ อันนี้ก็เดาเป็นน้ำข่านะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ อันนี้ก็คือฮอทดอกนะคะ ฮอทดอก อันนี้ก็คือน้ำส้ม อันนี้ก็คืออ่านหนังสือ อันนี้ก็คือพิซซ่า อันนี้ก็คือน่องไก่ และอันนี้ก็คืออันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นน้ำอะไรอ่ะ อ๋อ น้ำมะม่วง โอเค เดี๋ยวบัวจะพูดเร็วๆบ้างนะคะ โอเคค่ะ ได้เวลาพูดเร็วนะคะ ไม่ เร็วแน่เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ อ่ะ พร้อมมาค่ะ โอเคค่ะทุกคน โอ้ย ก็ คลิปนี้นะคะ ก็ ไม่ได้พูดเฟรนช์ฟรายไม่ได้พูดอะไรเร็วๆนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย